ครับก็ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Stardew Valley นะครับผม อันนี้ก็ เพิ่งโหลดมาเสร็จๆเลยนะครับผมเกมนี้ก็เป็นเกมแนวปลูกผักนะครับผม ปลูกฟาร์มนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ ผมก็ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับผมพอดีว่าเห็น มันเริ่มแบบ โด่งดังเนี่ยเริ่มมีนักแคสเกมดังๆเกมเมอร์ดังๆเนี่ยไปเล่นแล้วก็ยังไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นะฮะ ผมก็เลยจะมาลองเล่นให้ดู สักนิดนึงนะครับผม ซึ่งเกมนี้ก็คล้ายๆกับ Harvest Moon เหมือนกันนะฮะ แต่ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะฮะ Harvest Moon ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะผม ก็เรามาดูเกมกันเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นโหมดสร้างตัวละครอีกแล้วนะครับผม ให้เลือกเพศนะฮะผมก็เพศชายอยู่แล้วนะครับผม อันนี้คืออะไรครับ skin นะผมสีผิว นี่ เราเนี่ย โอ้โหมีสีฟ้าด้วย สีเขียวอันนี้เป็นสีผิวปกติผิดปกตินะฮะเราจะเอาแบบปกติ เอาเป็นแบบลูกครึ่งลูกครึ่ง ชาวฝรั่งหน่อยนะจะผิวออกเหลืองๆเลยละกันนะครับผม เป็นลูกครึ่งนะฮะ แล้วก็ถังแตกครับผมมาทำฟาร์มครับ ถูกพ่อแม่ส่งให้มา ปลูกผักนะครับเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองนะครับผม เอาแบบขาวๆผ่องๆแล้วกันนี่ฮะ ตอนนี้ผมครับ ทรงผมเลยเราเป็นอินเตอร์นะครับผม บทบาทเราเป็นอินเตอร์ต้องเซอร์ๆหน่อยแล้วกันนะฮะ นี่ครับ เซอร์ๆอันนี้เสื้อขอเป็น คนทำฟาร์มเลยได้ไหมฮะ แบบชาวฟาร์มเลยมีไหมครับผมตอนนี้ครับเจอแล้วนี่ เป็นหนุ่มแบบคาวบอย มีหนวดแต่งนะฮะ หนวดเราไม่เอาดีกว่าฮะเดี๋ยวขอเป็นคนไม่มีหนวด อายุ นี่คืออะไรอ่ะอ๋อ ดวงตานะฮะ สุดเลยแล้วกันนะ แดงแป๊บหนึ่งดวงตา นี่คือสีผม ผมขอเป็นสีแดงแล้วกันนะผม สีแดงสีแดง สีเขียวก็ได้นะ สีกางเกง นี่ฮะมันตัดเข้ากันหน่อยฮะ ให้มันตัดเข้ากับ เสื้อนะฮะ โอเค ใส่ชื่อครับผม ชื่อผมขอเป็นรหัสของผมแล้วกันนะ Sky Boss From name Sky Dot R R Artigo แล้วกันนะ Sky Dot Artigo อะไรนะ Artigo Artigo โรมันนะ แมน โอเค สร้างอย่างมั่วๆนะครับ มีคนนอนถือกล่องจดหมายอยู่นะครับ From Heaven เหมือนจะให้เราทำอะไรสักอย่างนะฮะ I want you to have this with you ได้รับจดหมาย ได้รับจดหมายมาจาก ตะลุงซานต้านะฮะ เหมือนซานต้านะผมกำลังนอน เหมือนจะไม่สบายหรือเปล่าฮะ ข้ามได้หรอ ข้าม cutscene ยังไงครับเนี่ย อาจจะข้ามไม่ได้นะ ไม่ต้องข้ามหรอกครับผมแปลไม่เป็นฮะ ผมแปลอังกฤษไม่เป็นนะ มีความรู้พื้นฐานอังกฤษน้อยครับผม ต้อง ขอสมาภัยด้วยนะฮะ ที่แปลไม่เป็น นี่โรงงานอะไรบางอย่างนะ โรงงาน เป็นโรงงานนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับตัวเรา ตัวเราครับ โอ้ย เมาส์ครับ เจอจดหมายครับผม จากใครครับ สกายดอสนี่คือชื่อเรานะฮะ โอ้ย ชื่อเรียบร้อยครับ เปิดอ่านอย่างรัวๆ ชนบทนะฮะ เราเดินทางไป เดินทางโดยรถโดยสาร มายัง เทือกเขานะฮะ อะไรบาง นี่ครับ Stardew Valley อีก 0.5 เมตรไมล์นะ ไมล์ เรียบร้อยครับผม ก็นี่ฮะเรียบร้อย ก็เราอยู่แบบนี้ ต่อไปฮะ เราฟาร์มต่อแบบเวลา ไปข้างล่างมากนะ ใช้ เพื่อ ของนะฮะ ใช้ขวานนี่ฮะ ทุบ ว่า แอปเปิ้ล อะไรคือที่เป้าหมายของเรา ไปมาไมครับกันนะ ไม้ไม้อะ ไมครับ โชว์ เป้าหมายคืออะไรนะ ไม้เหรอ นี่